เออยิ้มยิ้มโอเค น่ารักจริงๆไอ้ตัวเนี้ย โอ้เนี่ยไม่แปรงฟัน หมอบอกว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักทำให้ฟันดำ โอ้ หอมหอมจริงๆหอมจริงๆ อายไหมอายไหมอายไหมเด็กๆอายไหมครับ แย่แล้วนะเลยไปปากนะ เฉยเลยนะ มัน อ่ะมา เดี๋ยวปาล้างให้ล้างปากให้มานี่มานี่ก่อนล้างปากก่อนลูกลงมานี่ก่อนมาล้างปากก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนลูกมานั่ง มาล้างนั่งล้างปากก่อนล้างปากก่อน เออล้างปาก รุ่นนี้ต้องเอาน้ำกรอก <laughs> นั่งรอลูกเดี๋ยวเราไปล้างกันเดี๋ยวไปล้างอีกที่หนึ่งครับ
จบกระบวนการอาบแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกระบวนการปั่นให้ <laughs> อันนี้กระบวนการเปียกหรือกระบวนการปั่นแห้งครับ เก่งมากลูกโอเคแปรงฟัน สะบัดลูกสะบัดสะบัด